คุณต้องอาจจะต้องคุยในระดับ
ประชาชนของตนเอง เตรียมไว้ เช็คบ้านเลขที่เจ้าของให้ได้ บ้านเลขที่เจ้าของอยู่ตำบลอำเภอจังหวัด
สามสิบ หยุดก่อน
ออกเอกสาร
ชุดสามสิบใช่ไหมครับเนี่ย
ให้ชัดเจนให้อ่านออกนะครับอย่าเขียนอะไร
อันนี้ ชุดสามสิบสิบสี่คนใช่ไหม
ใช่ครับ
เฉพาะ ม้าสีน้ำตาลนะครับ
มามาพยายามมาดูดูระยะห่างเออ
น้ำตาล
ใครไม่มีเข้าไปนั่งนะครับใครไม่มีเข้าไปนั่งได้เลย คนไหนมีบัตรยื่นบัตรตรงนี้
ห้องน้ำไหมครับพี่
เฉพาะ ม้าสีน้ำตาลนะครับ
มามาพยายามมาดูดูระยะห่างเออ
ใครไม่มีเข้าไปนั่งนะครับใครไม่มีเข้าไปนั่งได้เลย คนไหนมีบัตรยื่นบัตรตรงนี้
ไปทางแบบอื่นเลยถ้าทาง ไม่ได้
สองแถวเลย บ้อง
เอาทางนี้เหรอ
มันนะบน
เอาทางนี้เอา
บ้านเอ้ย ลงมา มาเนาะ
ขอขอขอจับมืออีกทีเอาจับมืออีกทีเอาจับมืออีกแล้ว
จับมือ
อ๋อ
มันมันโย
อ๋ออ๋อทีมงานอ๋อทีมงาน โอเคนะ
พร้อมไหมครับ ครับท่านรองครับวันนี้ภารกิจเป็นคนไทยกี่คนมาจากไหนยังไงครับ
ก็เป็นคนไทยหนึ่งร้อยสามคนนะครับได้รับการช่วยเหลือจากทาง รัฐบาลกัมพูชานะครับก็สืบเนื่องจากมีการ ทางสื่อมวลชนนะครับทั้งทางปรากฏทางสื่อมวลชนและก็ทางออนทางสื่อโซเชียลนะครับว่ามีคนไทย ที่ไปทำงานโดยการชักจูงจาก คนไทยด้วยกันเนี่ยนะครับชักจูงไปทำงานทางฝั่งนู้นนะครับ ว่าจะมีค่าตอบแทนที่สูงนะครับแล้วก็ พอไปถึงแล้วก็อาจจะถูก ควบคุมหรือถูก ไม่ได้เป็นไปตามที่ ที่หวังไว้นะครับก็ทางคณะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ทางท่านรองประวิตรนะครับท่านได้ให้ความสำคัญ ในเรื่องนี้นะครับก็สั่งการมาทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับมอบหมายให้ผมแล้วก็ท่านผู้ช่วยสุรเชษฐ์ ครับประสานการปฏิบัติกับทาง รัฐบาลกัมพูชานะครับ โดยผ่านทางผู้ช่วยทูตตำรวจไทยนะครับ ที่ประจำอยู่ทางทางกัมพูชานะครับ
ครับ
ก็ไปตรวจสอบพบว่ามี คนไทยนะครับที่ถูกชักจูงไปนะครับ โดยอ้างว่าจะไปทำงานที่ได้ค่าแรงสูงนะครับ แต่พอปาไปถึงแล้วก็อาจจะให้ทำเรื่องของการ ติดต่อหลอกลวงหรือทำเรื่องของการ ชักจูงคนมาร่วมเล่นการพนันทางออนไลน์นะครับต่างๆ เมื่อไม่สามารถทำได้ก็ ถูกควบคุมอ้างว่านะครับ ถูกควบคุมถูก ลงโทษต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มีการร้องเรียนเราก็เลยทำการประสานงานแล้วก็ช่วยเหลือ กลับมาก็เป็นทางมนุษยธรรมนะครับ ในการช่วยเหลือที่คนที่ถูกเดือดร้อน คนไทยที่ถูกเดือดร้อน ก็อยากจะฝากในเรื่องของว่าการชักจูงไปเนี่ยโดยอ้างว่าไปทำงานใน ที่มีผลประโยชน์สูงเนี่ยนะครับ ก็ขอให้ตรวจสอบให้ดีนะครับ เพราะว่า ในสภาวะ อย่างนี้นะครับ
ให้เขาหยุดเสียงทางนู้น
ค่าแรงต่างๆเนี่ยที่มันสูงกว่าความเป็นจริง มันก็ ควรจะมีสมเหตุสมผลนะครับ อีกอย่างหนึ่งในการที่ชวนไปลงทุนเนี่ยนะครับ โดยมีผลประโยชน์ตอบแทนสูงเนี่ย มันไม่มีจริงนะครับ ในโลกไม่มีจริงนะครับ โดยถ้าเป็นในเรื่องของเรื่องปกติมันไม่มีจริงนะครับ เพราะฉะนั้นขอฝากวิงวอนว่าให้ ระมัดระวังในการถูกชักจูง โดยเฉพาะทาง ทางสื่อสารโซเชียลต่างๆนี่นะครับ แล้วก็อยากให้ฝากเตือน ในการที่ไปทำงานในประเทศต่างๆ ประเทศอื่นเนี่ยนะครับ โดยผิดกฎหมายนะครับ นอกจากจะต้องถูกดำเนินคดีนะครับ และอาจจะต้องเอ่อ เจ็บตัวหรืออะไรต่างๆ ถูกควบคุมตัวนะครับ โดยไม่รับอิสรภาพนะครับ ก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เราดูเหมือนว่าตอนนี้ขบวนการนายหน้า คือเราช่วยคนมาได้เยอะมากหลายร้อยคน แต่ว่าในขณะเดียวกันยังมีคนไทยบางส่วน ที่ที่เขาจ้างนายหน้าให้พาคนไทยข้ามกลับไป ตรงนี้เราเรายังมีแนวทางแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงไหมฮะพวกขบวนการนายหน้าตามตะเข็บชายแดนตรงนี้ครับ
คือลักษณะการชักจูงเนี่ยมันไม่ใช่จำเป็นจะต้อง ในพื้นที่นี้นะครับ
ครับ
บางทีอาจจะ ใน ภูมิลำเนาตนเอง หรือมีการชักจูงต่อๆกันไปนะครับ เพราะสื่อสังคมออนไลน์มันกว้างนะครับ มันไม่ได้ว่าอยู่ตรงส่วนไหนนะครับ และประเด็นเนี้ยเท่าที่ทราบเนี่ยมีการ ชักจูงไปทำงานในกัมพูชาประมาณ สี่ร้อย กว่าคน ขณะนี้เราช่วยกลับมาได้ก็ สามร้อย กว่าแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ต้องขอให้ใช้วิจารณญาณในการ ตรวจสอบข่าวสารว่าการชักจูงไปทำงานในสภาวะเศรษฐกิจลักษณะนี้ และได้ผลประโยชน์ตอบแทนสูงเนี่ยมันมีจริง หรือนะครับ ก็ฝากด้วยครับ
ท่านครับ ตรงนี้เราได้รับความร่วมมือจากประเทศกัมพูชามากน้อยแค่ไหนครับ
เราได้รับการร่วมมืออย่างดีนะครับ เป็นการประสานการปฏิบัติกันอย่าง อย่างมีความแน่นแฟ้นนะครับ มีความแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร แล้วก็ ทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะเรามีผู้ช่วยทูตตำรวจไทยประจำอยู่ที่กัมพูชา ซึ่งประสานการปฏิบัติกับเจ้าที่กัมพูชาอย่างเป็นอย่างดีครับ
เขาจะมีการกวาดล้างไหมครับดูเหมือนว่าขบวนการนี้ใช้ฐานที่มั่นเป็นฝั่งนู้นแล้วเอาคนไทยเข้าไปเขาฝั่งนู้นเขาเขาจะเข้มงวดขนาดไหน
เดี๋ยวคงจะต้องมีการประชุมหารือกันอีกครั้งหนึ่งครับในเรื่องนี้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับรองครับ